แตกต่างแต่ไม่เคยแตกแยก สัมพันธ์พระป่าพระบ้าน อยู่เรียบง่ายแต่จิตใจสูงส่ง เป็นอุดมคติที่เราใช้มองรูปแบบของวิถีชีวิตพระสงฆ์ขั้นสูงสุด หรือเราเรียกว่าพระอริยเจ้า สถานภาพพระสงฆ์จากทัศนะอันนี้ ทำให้พระสงฆ์ได้รับการปฏิบัติเหมือนบุคคลชั้นสูงในสังคม พระสงฆ์จึงได้รับการดูแลอย่างดี ได้รับความเคารพกราบไหว้ นับถือ บูชาสักการะ ได้รับการอุปถัมภ์ทางด้านวัตถุและปัจจัยสี่อันประณีต ทั้งนี้เนื่องมาจากบุคลิกภาพที่น่าประทับใจ แก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป อันได้แก่ ความเป็นอยู่เรียบง่ายในรูปแบบชีวิตด้วยพระวินัย และสภาพจิตใจที่ประเสริฐและสูงส่งด้วยธรรมะ ที่เหนือกว่าสามัญชนทั่วไป พระวินัย สิ่งที่สร้างรูปแบบชีวิตของพระสงฆ์ ความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย อันประกอบไปด้วยสาระที่เรียกว่าพระวินัย เป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตของพระ พระภิกษุ เมื่อเข้ามาบวช พระอุปัชฌาย์ได้แนะนำในสิ่งที่ปฏิบัติได้และปฏิบัติไม่ได้ สิ่งที่ปฏิบัติได้เรียกว่านิสัย มีสี่ประการคือ หนึ่ง บิณฑบาต สอง นุ่งห่มผ้าบังสุกุล สาม อยู่โคนต้นไม้ สี่ ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า นิสัยถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตที่เอื้อต่อความเป็นพระที่สมบูรณ์ แต่เป็นทางเลือกมิได้บังคับ สิ่งที่ปฏิบัติไม่ได้เรียกว่าอกรณียกิจ มีสี่ประการเช่นกัน คือ หนึ่ง เสพเมถุน สอง ลักขโมย สาม ฆ่าสัตว์ สี่ อวดอุตริมนุสยธรรม การล่วงละเมิดในสี่ประการนี้ทำให้ชีวิตความเป็นพระสิ้นสุดลงทันที ทั้งสองประการนี้เป็นแบบแผนการดำเนินชีวิตของความเป็นพระแบบพุทธดั้งเดิมมาจนถึงปัจจุบัน ศาสนกิจแบ่งพระสงฆ์ตามความถนัด แต่จุดหมายเดียวกัน ศาสนกิจคือ สิ่งที่พระภิกษุต้องปฏิบัติหลังจากบวชแล้ว ท่านเรียกว่า ธุระ มีสองอย่างคือ หนึ่ง คันธธุระ เท่ากับธุระฝ่ายคัมภีร์ กิจด้านการเล่าเรียน ศึกษาพระธรรมวินัย เท่ากับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด สอง วิปัสสนาธุระ เท่ากับธุระฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน เท่ากับกิจด้านการบำเพ็ญภาวนาหรือเจริญกรรมฐาน ตามระบบในพระวินัย พระภิกษุต้องอยู่ในสำนักเดียวกับอุปัชฌาย์เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยอย่างน้อยห้าพรรษา จึงจะพ้นจากนิสัยไปอยู่ที่อื่นได้ และในระหว่างนั้นก็ต้องศึกษาด้านคันธธุระเป็นพื้นฐาน อาจจะมีการปฏิบัติทีหลัง หรือควบคู่ไปกับการศึกษาก็ได้ตามความเหมาะสม ปริยัติเป็นบาทฐานสู่ปฏิบัติ ปฏิบัติเป็นบาทฐานสู่ปฏิเวท มีพระสงฆ์จำนวนหนึ่งชอบและถนัดในด้านปริยัติ จึงมีหน้าที่รวบรวม ประมวล ถ่ายทอด เผยแพร่คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ไปสู่ผู้อื่น และบริหารดูแลกิจการคณะสงฆ์ พระสงฆ์กลุ่มนี้เรียกว่า พระสายปริยัติ พระสายนี้มักจะอยู่กับที่ อยู่ในสำนัก ในวัด และอยู่ใกล้กับบ้าน ต่อมาก็อยู่ใกล้เคียงกับชาวบ้าน จึงมักถูกเรียกว่า พระบ้าน ธุดงควัตร จุดกำเนิดของพระป่า ในการปฏิบัติ พระพุทธองค์ทรงแนะนำพระภิกษุไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม ที่ที่ทรงแนะนำเช่น สุญญาคาร ป่าช้า ป่า โคนไม้ เป็นต้น ซึ่งเป็นที่สัปปายะ เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง ในสมัยพุทธกาล พระมหากัสสปะเถระ นิยมชมชอบการปฏิบัติธรรมในลักษณะเช่นนี้ เท่านั้นยังไม่พอ ยังปฏิบัติให้เคร่งครัดเพิ่มขึ้นยิ่งไปอีก โดยการปฏิบัติธุดงควัตร ทำอันเป็นอุบายดับกิเลส และช่วยส่งเสริมความมักน้อยสันโดษ จนพระบรมศาสดาสรรเสริญท่านให้เป็นเอตทัคคะในด้านนี้ ซึ่งมีพระจำนวนอีกมากมายที่ชอบและถนัดในการปฏิบัติในสายนี้ ต่อมาพระในสายนี้ได้เป็นตัวแทนพระภิกษุที่ปฏิบัติเคร่งครัดที่เราเรียกว่าพระป่าหรืออรัญญวาสี ข้อสังเกตประการหนึ่งต่อสายพระป่าได้แก่ พระพุทธองค์ไม่ทรงบังคับให้พระภิกษุทุกรูปปฏิบัติเช่นนี้ตลอดเวลา หลักฐานที่ปรากฏชัด เช่น ข้อเสนอของพระเทวทัตห้าประการ เช่น การอยู่ป่าเป็นวัด บิณฑบาตเป็นวัดเป็นต้น พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาต โดยให้ถือเป็นทางเลือกก็พอ ปฏิเวทคือจุดมุ่งหมายของพระทั้งสองสาย การบรรลุธรรมเป็นจุดหมายสูงสุดของการบวชในพระพุทธศาสนา การบรรลุธรรมต้องอาศัยทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติควบคู่กันไป ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปก็จะทำให้การบรรลุธรรมเป็นไปได้ยาก พระสงฆ์ที่เก่งด้านปริยัติอย่างเดียวไม่ปฏิบัติก็มืดบอด ปฏิบัติอย่างเดียวไม่มีปริยัติก็หลงทาง ทั้งสองฝ่ายต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อไปสู่หนทางเดียวคือการปฏิเวท อีกประการหนึ่งในการธำรงและสืบทอดพระศาสนา ทั้งปริยัติและปฏิบัติเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องป้องกันพระศาสนาไม่เสื่อมลง เมื่อไม่มีปริยัติปฏิบัติก็ไม่มี ปฏิเวทไม่ต้องพูดถึง เพราะปริยัติเป็นผลมาจากการปฏิบัติของพระพุทธเจ้าและพระสาวก ซึ่งได้แก่ปฏิเวทนั่นเอง พระป่าพระบ้านในเมืองไทยกับบริบทที่แปลเปลี่ยน เมื่อประเทศไทยรับพระพุทธศาสนาเข้ามา เราไม่ได้รับเข้ามาเพียงหลักธรรมเท่านั้น แต่ยังได้รับวัฒนธรรมของสงฆ์เข้ามาอีกด้วย ในสมัยสุโขทัยมีการแบ่งพระสงฆ์ออกเป็นสองฝ่ายเช่นกัน คือ หนึ่ง คามวาสี คือคณะของพระภิกษุที่ศึกษาเน้นหนักในด้านพระพุทธวจนะในพระไตรปิฎก อรรถกถาและคัมภีร์ต่างๆ รวมทั้งวิทยาการต่างๆ อาศัยอยู่ในเขตเมืองหรือใกล้ชุมชน สอง อรัญญวาสี คือคณะของพระภิกษุที่เน้นหนักในด้านการปฏิบัติ มุ่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่า และสถานที่ห่างไกลจากบ้านและชุมชนออกไป การแบ่งคณะสงฆ์ในลักษณะนี้ เนื่องจากเงื่อนไขทางสังคมเปลี่ยนไปจากเรื่องศาสนามาเป็นเรื่องสังคมและการเมือง เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม จนมาถึงรัตนโกสินทร์ คณะสงฆ์ได้แบ่งออกเป็นสองนิกายคือ หนึ่ง มหานิกาย พระสงฆ์จำนวนมากที่เป็นฝ่ายดั้งเดิม สอง ธรรมยุต พระสงฆ์คณะใหม่มีระเบียบวิธีปฏิบัติและความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนจากเดิม ทั้งมหานิกายและธรรมยุตมีพระทั้งสองแบบ คือมีทั้งพระป่าและพระบ้านทั้งสองนิกาย ต่อมาพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ พระเถระที่ชาวบ้านนับถือว่าเป็นพระสุปฏิปันโน มีศีลจารวัตรงดงาม และเป็นต้นแบบพระสายป่าในเมืองไทย ท่านได้นำการธุดงค์และอยู่ป่าเป็นวัตรมาเผยแพร่จนเป็นที่ยอมรับในคณะสงฆ์และสร้างศรัทธาในหมู่ญาติโยม ข้อสังเกตจากพระภิกษุสายอาจารย์มั่น คือเป็นฝ่ายธรรมยุติกนิกาย ผู้คนส่วนใหญ่จึงมักจะคิดว่า พระสายป่าที่ปฏิบัติเคร่งครัดเป็นพระสายธรรมยุตไปด้วย เก่งกับเคร่ง จุดแข็งและจุดอ่อนของพระทั้งสองสาย ดังกล่าวแล้ว พระสายปริยัติหรือพระบ้าน มีความมุ่งมั่นและเชี่ยวชาญในพระปริยัติ รวมทั้งด้านการบริหารคณะสงฆ์ด้วย พระสงฆ์สายบ้านจึงมีความรู้ในพระปริยัติอย่างดี มีความสามารถในด้านบริหาร ซึ่งเห็นได้จากระบบการศึกษาสงฆ์และการปกครองคณะสงฆ์ทั้งหมดอยู่ในกำมือของสายพระบ้าน และพระสายนี้ถือเป็นรากฐานที่แท้จริงของคณะสงฆ์ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพของคณะสงฆ์ทั้งหมด อีกอย่างหนึ่ง คณะสงฆ์สายนี้ได้มีส่วนร่วมในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์กรของรัฐ และมีส่วนช่วยอย่างมากในการสร้างความเป็นปึกแผ่นต่อชาติ และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และรักษาคุ้มครองปกป้องพระศาสนาในคราวมีภัย ในนามของพระสงฆ์ทุกฝ่าย เนื่องจากอยู่ใกล้ชิดกับบ้านเมืองและประชาชน นี่เป็นจุดแข็ง จุดอ่อนของคณะสงฆ์ฝ่ายคามวาสี คือมักจะถูกชาวบ้านและคณะสงฆ์สายอื่น มองว่าไม่เคร่งครัด ประพฤติย่อหย่อนในด้านพระวินัย ทั้งที่ความจริงอาจจะตรงข้ามก็เป็นได้ ซึ่งเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากกว่า การที่พระสายบ้านถูกมองอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าวิถีชีวิตของพระสายบ้าน ใกล้ชิดและไม่แตกต่างกับชาวบ้านเท่าไหร่ เช่น การปกครอง การศึกษา การใช้เทคโนโลยี การบริหารจัดการ และความเก่งในสายปริยัติเอง ในบางครั้งอาจมองว่าพระสายอื่นรู้น้อยกว่า จนเกิดการเปรียบเทียบได้ ความเคร่งครัดสร้างศรัทธาให้พระป่า ค่านิยมทำบุญกุศลกับสายพระป่า มาจากการปฏิบัติที่เคร่งครัดในศีลาจารวัตรของแต่ละท่าน พระป่าเป็นที่นิยมของชาวบ้านในการทำบุญ ชาวบ้านญาติโยมบางส่วนอาจจะคิดว่าทำบุญกับพระป่าได้บุญมากกว่าสายพระบ้าน ซึ่งเป็นความเชื่อที่ไม่มีในพุทธพจน์รับรอง อันเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่เราสังเกตได้ ความเป็นอยู่เรียบง่าย วิถีชีวิตที่สันโดษ ประกอบกับการปฏิบัติเคร่งครัดในด้านธุดงควัตร ทำให้พระป่าเป็นที่เคารพและนับถือยิ่งกว่าพระทุกสายในประเทศ และยังเป็นที่เล่าลือและเชื่อถือกันว่า วิถีแบบพระป่าคือวิถีแห่งพระอริยะ จึงมีพระสายนี้หลายรูปได้รับการเล่าลือว่าบรรลุธรรมในระดับต่างๆ ทำให้พุทธศาสนิกชนศรัทธามากยิ่งขึ้น นี่เป็นจุดแข็งของพระป่า จุดอ่อนของพระป่าคือความรู้ในด้านวิชาการ การถ่ายทอด การเผยแพร่พุทธธรรมที่ไม่เป็นระบบ สิ่งที่ปรากฏออกมาจากท่านเหล่านั้น ล้วนเป็นไปตามธรรมชาติ และถูกต้องก็เป็นสิ่งที่ดีไป แต่ถ้าผิดพลาดก็ยากจะแก้ไข เพราะมีความเชื่อ เคารพ ศรัทธา อยู่เต็มไปหมด โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบพระสายอื่น ก็จะก่อให้เกิดทิฏฐิมานะ ถือตัวและเปรียบเทียบได้เช่นกัน สุดท้ายคือ เมื่อพระป่าเป็นที่เคารพของชาวบ้าน จึงเต็มไปด้วยอดิเรกลาภ ซึ่งอาจจะเปิดช่องให้ผู้ไม่หวังดี ได้ใช้โอกาสเลียนรูปแบบ แล้วแสวงผลประโยชน์ จากความเคร่งครัดของท่านเหล่านั้นได้ เรื่องนี้มีปรากฏอยู่เนืองๆ ความแตกแยกไม่ได้อยู่ที่สายพระป่า พระบ้าน ดังกล่าวแล้วข้างต้น พระสายป่าและพระบ้านล้วนเป็นทางเลือกในวิถีความเป็นพระตามถนัดของแต่ละบุคคล แต่ความเป็นพระภิกษุ สมณภาวะ คือมี สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ และถือไตรสรณคมสมบูรณ์เท่าเทียมกัน ไม่มีความแตกต่างกัน ในสมัยพุทธกาล ในคราวพุทธปรินิพพานพระพุทธเจ้า พระป่าสายพระมหากัสสปะเถระออกจากป่ามาร่วมศาสนกิจและช่วยสังคายนากับสายพระบ้าน เช่น พระอานนท์ พระอุบาลี พระอนุรุทธะเป็นต้น อย่างไม่มีข้อรังเกียจเดียดฉันท์ จนเป็นตันติแบบแผนที่ดีงามของคณะสงฆ์ตลอดมา ความแตกแยกของคณะสงฆ์ไม่เคยมีปรากฏในเรื่องสายที่ตนสังกัด แต่จะแตกแยกกันด้วยสองประการคือ หนึ่ง ศีลสามัญญตา คือศีลเสมอกันหรือไม่ สอง ทิฏฐิสามัญญตา คือความเห็นชอบร่วมกันมีหรือไม่ ประวัติศาสตร์ในคณะสงฆ์ไทย พระสายป่าที่เราถือว่าเป็นพระสุปฏิปันโน ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยในการนำพระป่ามาทะเลาะกับพระบ้านสักครั้งเดียว พระเดชพระคุณเจ้าเหล่านั้นเข้าใจในสถานะที่เป็นอยู่ และจุดมุ่งหมายของชีวิตของกันและกัน เราจะเห็นพระสายบ้านทั้งธรรมยุตและมหานิกายไปกราบเคารพสักการะ สนับสนุนพระสายป่าอยู่เป็นประจำ พระสายป่าก็สนับสนุนส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์และให้ความร่วมมือกับพระสายบ้านเสมอมา ความแตกแยกที่เคยปรากฏในคณะสงฆ์ไทยเป็นเรื่องนิกายเสียส่วนใหญ่ เช่นธรรมยุตกับมหานิกาย ปัจจุบันเรื่องนี้มีปรากฏอยู่บ้าง แต่ไม่รุนแรงเหมือนแต่ก่อน การพยายามโยงพระสายป่ามาทะเลาะกับพระสายบ้าน ในปัจจุบันซึ่งไม่น่าจะเข้ากันได้กับคติที่วิญญูชนทั้งหลายในพระพุทธศาสนาจะยอมรับได้ และการประกาศว่าพระป่าเป็นผู้ประท้วงก็มิสมควรอย่างยิ่ง เพราะพระป่าที่แท้ย่อมไม่ประท้วง มีแต่ประสานประโยชน์และสร้างสันติสุขแก่สังคม เราชาวพุทธไม่น่าสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมใดๆ ที่จะก่อให้เกิดความแตกแยกในคณะสงฆ์ ซึ่งเป็นไปความเสื่อมพระศาสนาโดยรวม และเป็นบาปที่สุดในพระพุทธศาสนา ถ้าฝ่ายใดที่จะเอาชนะให้ได้ ก็ให้ชนะไป เราชาวพุทธแท้ทุกคนขอเป็นผู้แพ้ เพื่อเป็นพระที่แท้จริงตลอดไป